เย้
อู้ แข็งปกเลย กระเป๋า
นี่มีอีกตัว
บอนนี่มันจิกกลัวเดี๋ยวมันกระโดด
นี่
บีบดิบีบ สองตัวแล้วบีบมา บีบมาปลากระเป้า บีบมาอีก เอามาใส่มือนี่ มาเอามาใส่มือนี่ ว้าว
เฮ้ยมันมันยังไม่พอง
นั่นตัวนั้นตัวนั้นบีบ
โอ้ย
มันพองไหม
อ้อ
ไม่มีแรงพองมั้ง
โอ้ยบ้า โอ้ยในบ้าพี่เบ็ด
เอ๊ะ
เอามานี่มาใส่นี่
อุ้ยตัวนี้ก็ไม่ค่อยแน่นแล้ว ต้องทำอีก
มันได้
มาดูให้เอามา ว้าว <laughs> ปลากระเป้า ปลากระเป้าน้ำจืดครับ ตัวน้อย
เดี๋ยวขอตัวหนึ่ง
จนหน่อย
ๆมึงไม่ต้องจับเดี๋ยว ได้คลิปให้เขาดูก่อนว้าวสวยจังเลย
อุ้ยเพราะอันนี้โคตรแน่นเลยเพราะบีบดูโคตรแน่นเลย
ดู นี่แน่นเลยมันลูกปิงปองเลยวะ
ไหนลองลองเอามา
ดูมัน พอ